สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่ย่ากับปู่กินเด้อค่ะ มื้อนี้กินข้าวอยู่พี้นำกันพี่น้อง ได้หลากหลายเมนู มื้อนี้เพิ่นมาขายหอกขายหอย หอยคางเนาะ หอยคางหรือหอยขุย หอยแครงใหญ่อะค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มกับแม่ย่าก็อยากให้สาวเฉิ่มแกงขี้เหล็ก เพราะว่าสาวเฉิ่มเป็นคนอยากเนาะค่ะ ขี้เหล็กหลายหลายเด้อพี่น้อง ก้อนบักใหญ่พุ้นน่ะ ค้างไปเลย ต้มจืดๆ ละ ต้มสามน้ำละขี้เหล็กน่ะ นี่ หาขี้เหล็กละ ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ หนังเปื่อยๆ เด้อค่ะ แม่ย่าแล้วเผา เผาดีๆ แล้วเราก็ต้มอีก ใส่ไปเลยจานหนึ่ง เครื่องค่ะ กับเครื่องอ่อมเครื่องแกงปกติเด้อค่ะ ตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็หอมแดง ข้าวเบียร์ค่ะ เมนูนี้มีห่อเด้อค่ะ หวาน กลายเป็นหมกขี้เหล็กแล้วมันเนาะ โอ้ ขี้เหล็กหลายดี เดี๋ยวแกงก่อน เกลือค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะ ชูรสค่ะ ลูกโดดพี่น้อง คน คนเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ฟืนดี ควันดี ฟืนมันดิบแน่นะคะ คนไปอยู่จังซี่ล่ะ เพราะว่าข้าวเบือมันสิติดหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมแต่ผักขาไว้กับต้นหอมก็ได้พี่น้อง สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง เตรียมผักลงไปค่ะ มื้อเว็นแกงหน่อไม้ ยามมื้อแลงแกงขี้เหล็กค่ะ ปุ้น ผักหลายๆ มื้อนี้ ต้นหอมเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นต้นหอมอยู่ห้างเฮานี่เอง เฮาปลูกเองก็เลยหน่อยแน่ ผักอีตู่ ผักขาพี่น้อง โอ้ แกงขี้เหล็ก แนวมักสาวเฉิ่มเด้อค่ะ แต่ว่าแนวมักพ่อปู่กับนายหัวดำก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยปุ้นน่ะ พี่น้อง หนังขุ่นๆ ปุ้นน่ะ ไหนบัดนี้ค่ะ ไปเบิ่งเมนูต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดหยังเถอะ
มาพี่น้อง นี่เมนูของนายหัวดำกับพ่อปู่ได้อบัดนี้ค่ะ ผัดกะเพราไก่เด้อค่ะ อันนี้กระเทียมกับพริก หอม เครื่องจัดจ้านค่ะ
สลองครัวใหม่บ่
โอ้ย ยังบ่แม่นครัวใหม่ มันก็เป็นตาดีเนาะพี่น้องว่าบ่ล่ะ <coughs> เด้ ทาสีทาหยังละบ่น่าเชื่อว่าพื้นดำๆ นี่ก็ มันก็ไคอยู่เด้ บัดปูกระเบื้องเข้าไปก็ซ้ำใหม่ บัดนี้สาวเฉิ่มก็ต้องได้มาจัดการแม่ย่าดูขึ้น คันเราเฮ็ดหกนะคะ มาพี่น้อง ลูกสะใภ้ใส่คำมาจัดการเลยติ มาจัดให้แม่ย่านะ คันเราเฮ็ดใหม่แล้วมันก็ดูแปน มันก็สิได้จับซ้ายจับขวาก็สิง่ายเนาะ คั่วไก่ใส่เครื่องหอมๆ ก่อน มาพามา ให้นายหูดำเป็นผู้กำกับบอกได้ค่ะ เพราะว่าสาวเสริมเฮ็ดแนวจังซี่สาวเสริมเฮ็ดบ่ค่อยเก่ง บ่แม่นบ่ค่อยเก่งเฮ็ดได้แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแซ่บบ่ แต่ว่าปรุงไปปรุงมาก็เฮาก็ซิมเอาเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่นิดหน่อย น้ำตาล ช้อนหนึ่งก่อนเนาะ
คนครับคน
เขาเรียก หอมละ ใกล้สุกก็เอาเครื่องลงแล้วแม่นแล้วรสค่ะ สิหยอดน้ำจักหน่อยก็ได้แล้วค่ะ
โอ้กุ๊กใหญ่ครับ
พี่น้อง เดี๋ยวค่ะ พริกหยวก หอม หอมหัวใหญ่แล้วก็ถั่ว บัดเฮาหอมสุก พริกสุกแน่แล้วเฮาก็เอากะเพราใส่เนาะ ก็แซ่บ เดี๋ยวเรื่องไก่นี่เฮาต้องไปถามพ่ออินเนาะ ที่ว่าเฮาจะมาจัดงานนี่นะ ไก่ก็ขึ้น หมูก็ขึ้น แต่ว่าเฮานี่เฮ็ดบุญเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะค่ะสาวเสริม ฟังแต่ว่าเฮ็ดบุญน้องสายว่างั้นนะ ไก่เหลืออยู่อันเกือบ 200 โลนะพี่น้อง เอาไปทาน เอาเป็นเฮ็ดบุญนำวัด เฮ็ดบุญนำวัด แล้วก็แจกคนในหมู่บ้านนะ พี่น้องก็เห็นอยู่ดอกล่ะ สาวเสริมก็ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มีประสบการณ์แน่ละ เจ้าของก็สิแล่นตลาดเอาค่ะ ก็เอามาหลายอยู่ดอก แต่ว่าก็สิบ่หลายเกินประมาณเนาะ ใส่กะเพราลงไปค่ะบัดนี้พี่น้อง กะเพรายามแลงเนาะ ใบน้อยๆ ขิงๆ แต่ว่าหอมคักเด้อค่ะ เสร็จอีกหนึ่งเมนู ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่เฮ็ดให้นายหัวดำกินเด้อค่ะ ปกตินายหัวดำสิเฮ็ดให้กินคันเมนูนี่ อ่ะ เสร็จกะเพรา
นี่เถอะ
มาพี่น้องมานะ ไข่เจียวค่ะ <laughs> ไข่เจียวค่ะ ฟูดีปะ บางคนเพิ่นก็ทอดใส่น้ำมันได้ละ อันนี้หน่อยเนาะ สาวเสริมก็ย้านแต่เพิ่นติดหม้อ สาวเสริมก็ใส่น้ำมันก็ถือว่าบ่หลายดอกล่ะ พอดี
กินไข่เจียวน้ำลายไหล
มาทอดไข่แบบนี้ มันจะได้สุกดี นี่พริกกันนะหาอีกอันนึงกัน
เอา อู
ตายค่ะเอา
้ ไปเรื่อยๆไปครับ
ยังน้อยๆก็มีหนาหนึ่งสวยอยู่ดอกเอาจานมาปะเนี่ย ยังน้อยๆก็ยังมีหนานี่อยู่ถ้าเสริมเพอบุดเดียวแบบเอาอันอย่างก็ เอาอัน ซ่อนนะค่ะ
ไป
ไข่เจียวหอมๆค่ะ ตักกะเพรากันไปเลยพี่น้อง
โอ้มาสิโอ้จะเสียบเนี่ย
จาก3จานเนาะมันก็ไม่ได้เยอะไกล
มาแม่มาแม่
เขาไม่เขา
กินไม่ได้แม่
สีอิ่มใจแล้วแม่มาให้อยู่น้ำ
ก็ดีใจ
เขาดีใจ
อิ่มใจโอ้ก็ว่าเนาะเด็กหน่อยเนาะเห็นแม่เห็นพ่อ
อ้าวไปครับ
3
ไอ้โบสุขใจเห็นโอ้ว่าพ่อป๋าแม่บ่นาง
โอ้ยก่อนเนี่ย
หอยค้างสันจะว่าผู้ใดจะแกะกินได้ปะนะ
ตายเลย
อันนี้ใส่นี่แล้วเนาะ
เออใช่เลย
มานางไม่กิน
ไปนั่งบนลูกไปนั่งบน
อันนี้ใส่จานห่อกันแบบ
สวัสดีครับเด้อ
ดีเด้อ
แกงขี้เหล็กเป็นไงค่ะ
อื
โอ
ม้
นี่ของมัก
ใครออกพวกแล้วล่ะ
คิดอยากมื้อนี่
หนังก็รั่วเลยบัดนี้
เราไม่อยากหนอนมันรัว
เฮิงหนังเรื่องขี้เหล็กเด้อค่ะมื้อนี่น้ำบ่หลาย
นี่ละเสียบมาเถอะ
มาขึ้นรถด้วย
ขี้เหล็กหลาย ใครอยู่หนังกันยังหลายอยู่
มีข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
เอ็ก เขาก็หุงไม่ไหม้สองหม้อพี่น้อง
โอ้
เอิ้นสร้างแล้วมากินน้ำเขาพอดีเมื่อบ้านจะได้นอนลูก
เอามาอาบน้ำมาอาบกันเลย
โอ้ยอย่าเบาเขาเด้อ
บ้านนอนเราสิ
เหม็นเหม็นแท้
ดูได้ป่ะดูได้ดูได้
นอนอยู่โลกนอนอยู่นอนเลย
ดูได้ดูได้
เดินนอนเลยล่ะ
ไป
ไปครับกินข้าวกันครับ
เนี่ยกินเฮาตักเข่าสวยอันห่อนกันมาเนี่ย แม่ซะนี่เนาะเอาแม่ซะนี่เมิดบ่เนี่ยเอา
แฉห่อนะ
กินเนี่ยเมิด มาเด้อค่ะเป็นเนี่ยมากินข้าวน้ำกันพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้วงไงค่ะ
มาเด้อ
อะไรซี่เฮากินข้าว
รู้เลยมารู้เลยวันนี้เอากิน
มาเด้อ
แกหอยได้ปะ ต้องเอาซ่อนมาไว้จะแกนะมันเป็นหอยเอียงก็
ไว้ขัง
หอยค้าง
ข้าง
โอ้ย
กินลูกกิน
ลูกอยากกินแกงขี้เหล็กดิ
เอาวัน ไก่เอาไป
ปุ่นเนี้ยบนอยากนะ
อยากแกงขี้เล็กเลยไม่อยากแกงขี้เล็ก
น้องนี่คือว่ามาชอบ
เพิ่นโอ้มันเสียนประกัดตัวน่ะ
น่า
อยากไปซื้ออีกแล้วนะ
น่า
มาลุยเลยเฮาบัดนี้
เนื้อพี่น้องไม่เกี่ยวกันเด้อ
กะเพรา
อย่าเลยทำไม ไม่จะไม่คุยยังไง
เพื่อความอ้วนตะบะแตกละเอาลืมเห็นมือเจ้าของมันแหลมฮะ
อืม
เพื่อก็ควรหนึ่งคน
มือหนาค่อยลดมือหนาค่อยลดไปเรื่อยๆจนมาหอดพี่ละ
พันคนละหก
เจ๊เจ๊พ่อแม่สาวเมียมึงกินน้ำเนยน่ะ
จากโฮสเอา
เอาแม่ลูกเอาแม่เอาสาวเลี้ยงแม่
มึงสาวเมียมึงกินน้ำเนย
แม่สาวเลี้ยงไปกินข้าวน้ำเด้อครับลูก
อืม
เอาไปบ้านที่เล็กนะ
อืม
อืม
มาขี่เล็กบ่
ไม่คือเล็ก
อันนี้ก็ยืมพูดที่กันนี่แหละล่ะ
อืม
คนเขาระบาดกับลูก
อืม
บ้านนางเกือบฮอดเวียดนามจังวะ
แล้วแม่เขาก็ประดับ
บอก
อืม
เรือลงมาแม่ว่า
ไอ้นิดว่าอยู่บ่ไก่ฮอดเวียดนามซั่น
ยิงงูใหญ่อย่างเดียว
ครับ
ระบบยิงงูใหญ่อย่างเดียวเกินก่อนรถไฟก็ไม่สูงต้องขี่งูใหญ่ถึงนั่น
บ้านน้องไผ่ลาอยู่ไสวะกายหลวงพระบางอยู่ดิ
เดียว อืม อืม
บ่ได้เว้าภาษาลาวเลยเด้
เออ
งาน มันก็บอกได้ทุกภาษาบอกได้ภาษาเพิ่น
บอก
บอสน้องไหวเขา
แม่ เพราะว่าอันนี้บอกเพิ่นก็บอกภาษาเพิ่นเหมือนกันแต่ว่าเพิ่นอยู่ที่เราบ่ได้บอก
บ่แม่นเกือบอยู่ฮอดอันเนี้ยก็12ปันนาพุ่นบ่
อันติดจีนพุ่นนะ
นั่นล่ะ
อู้คนละ
บ่
บ่
แม่นน้องไผ่
ไม่คนจีนน่ะ
โอ้ยสองพวกมันต้องเพิ่น
บ้านเราเนี่ย
มันมีชนเผ่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ที่กินพุ่นน่ะ
แม่แม่แม่
ซึ่ง
น้องไผ่น้องไผ่
เข้ายัง
โอ้
สัญญาเก่ามันจะเข้าไหม
เข้ายัง อืมอืม
แล้วเดี๋ยววันนี้มานั่งกินเขา
อืม
นี่ลูกออกคนนี้
เพิ่นก็บอกภาษาบ้านเพิ่นแหละเพิ่นไม่มีภาษาบ้านเพิ่นเยอะ
ช่วยมัน
อืม
ถ้ากินเขาก็เอิ้นเบอร์มาเนี่ย
อิ่มอกอิ่มใจ
เป็นเบอร์มา
ออกไปภาษาอันชนเผ่าอยู่บ่
แล้ว มากินข้าวเลยนะ
แม่
บ้านนี่ภาษาชนเผ่ามา
โอ้
ตำ
ธรรมดาละ
บักหุ่งนี่มันใส่เกลือได้น้องไผ่น่ะ
เออ
มากล่าวก่อน
เออ
ลูกเมียมาหาเนาะ
แม่นภาษาชนเผ่าน่ะเพิ่นภาษาชนเผ่าเพิ่น
เอากินลูกใจ
นี่ว่าไอ้นี่บ่นี่สองมือโอ้เป็นแต่เมื่อยแค่นี้นั่งน่ะ
ใจ
อืม
ข้าวขี่รถใส่เหนือไอ้เดียว
มานี่หาอะไรเลือกเอาเลือกเอาลูก
ตอนนี้ใครยังมีรถไฟตะกี้มันขี่รถ
เอา
ขี่ใส่เหนือนี่สองมือเครื่องแล้วฮอดบ้าน
ครับ
สีกินแกงขี้เหล็กกับอันคือข่อยได้บ่ล่ะ
รถขี่ใส่เหนืออย่างเดียว
เอาทอดไข่ป่ะ
เดี๋ยวกินกินกิน
แก้น้ำมานะ
ไปเลย
เอาทอดไข่ป่ะ
แก้น้ำมานะ
ว่ามันนั่นเนี่ยมัน
เนี่ย เนี่ยมันตักเอา
ไกลเลยเป็นทางไกลเลย อืม
พากันเต้ากันอยู่ไปเที่ยววังเวียงกันเนี่ย
จะไปเยอะ
ไกลเนาะ
เอากันเต้ากันเลย
แล้วประตูใต้เหรอมันไกล
ก็ไปเที่ยวบอกคุณตัวมันว่า
อืม
ไปเล่าแล้วคุณของนะ
ยังไม่ค่อยไปเที่ยวอยู่ที่ห้องนี้
อืม
หนูคนลาวแต่บ่เคยไปได้
เฮ้ยไปบอกกันเนี่ยไปเที่ยววังเวียงกัน
ไป
เราจัดเที่ยวเล่าเลย
งานธาตุหลวงอันองค์พระธาตุหลวงกับผ่านมาแล้วเดือน10นะงานองค์ธาตุหลวง
แล้วเจ้าได้เมียกี่ผู้เนาะ กี่เจ้าอยู่บุญเนาะจากพี่ทางไปแล้ว
ก็ให้พาสปอร์ตน่ะทีนี้พาสปอร์ตอยู่หน้าโอท็อป
เนี่ย โอ้รับเลยยังมาเร็ว
อยู่โอท็อปเนี่ย1,050 บาท5 ปี ไงเปิดหัวแรกเลย
มันค่อย
คือบอกเอา 10 ปีโลด
บ่
10 ปีนี่1,500ครับ1,500 บาทแม่10
สิบ แม่น
ปี
บ่ได้เขาให้80คนต่อมือ
แม่เขาให้กันจำกัดจำกัดจำกัด
แม่นจะต้องไปจองคิวแต่เช้าอีก
แม่
ก็ยังหม่อมขาดแล้วน่ะ
ถ้าเปิดหัวแรกให้เขาไปเห็นเนาะเขาต้องไปเที่ยวลาวก่อนเลยที่แรกถ้าเปิดหัว
แต่เซ็นทรัลอุดรนี่
ของข่อยเนี่ย
คนเขารับคน 500นี่ล่ะ
ของข่อยมีงานเนาะ
แม่น
ข่อยมีงานนี่ไม่เต้น
แล้วนั้นมันจะเฮ็ดตัวอุดรแต่ว่าใครเนี่ยแต่ว่าหน้าโอท็อปมองหน้าบรุษเทพนี่เฮ็ดมันรับแค่มันบ่หลายเพราะว่ามันรับเฮ็ดได้แค่นั้น
ดีนะมีใกล้ๆดีก็
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
มันเด้อพี่น้อง
กินไปน้ำคุยกันไปน้ำข้าง
แต่ว่าช่วงนั้นนี่ ตอนให้บ้านเบี้ยวไปบอกว่าให้บ้านเบี้ยวน่ะมันเป็นนั่นเนาะ
โอ้แซ่บนี่เลยนะแซ่บพี่น้องเลย
ให้บ้านเบี้ยวนั่นเนาะช่วงนั้นเนาะ ตอนเขาว่าเขาไม่ให้พี่กับเพิ่นนี่เนาะเนาะก็นั่นน่ะ
ลูกไผ่ไม่
<laughs> มาแกงขี้เหล็กของป้า
ให้
เพิ่นแซ่บนั่น
เสริมมาเนี่ย
มันมาแกงขี้เหล็กเนี่ย
นะ
อืม
เปิดลำเฮ็ดไอ้พี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดมาเก็บ
ตอนหนังไหลเด้อเฮ็ดอ่ะตอนหนังมุน
เก็บมือ มันเก็บอะไรมันบอก
อืมนั่งให้เพิ่นเนาะ
ใครมาต่อเติมบ้านให้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลานลูกหลาน
มันบอกกัน
มันมากินแกงขี้เหล็กให้เพิ่น
เนาะมักคือทางนี้เลยเนี่ย
มันบ่ขมเด้
ขนาดจะกินข้าวเจ้าก็ยังอยากอยู่
มันบ่ขมเด้อาเฮ็ดต้องกิน
ตอนอยู่อันหนังมัน
โอ้แนวปอกเขามึงมีเนอะแนวตอบเขาเนาะ
ติ
วันที่30นี่ก็ไปต่อบัตรเปิดตั้งตัว
โอ้ยมันเป็นอาหารมันก็ว่าไปวิบาก
30ไปทาง
บอล
เนาะประมาณนั้นลูก
ไปสะพานก็ไปซื้อหนังเนี่ยก็ซื้อหนังน่ะเดี๋ยวสะพาน
มันอาหารเนาะอ่อน
เด้
แพง150พุ่นโลนึง
อืม
ซื้อมาโล2โลไปสะพานเนาะโอ้แกได้เอา
รูปมันก็เลยได้แกะจังซี่ซ้ำ
แต่ก็แกยาก
บุ้งแก
ไปกินอยู่ร้านอาหารแล้วเนาะหัวใหญ่ไงเนาะ
โอ้
ดากมันบ่อ่อนเอาดากมันซะ
กินไม่เป็นนะ
ก้นหอยมันบ้านตูน
จะกินแม่ถ้าจ้างยังว่าจะกินกินเล็ก
นี่ครับ มันก็เยอะนะ
บ่กินหยัง คือตูกินช่วงบ่แซ่บเลยมื้อนี้นี่
เพิ่นกินแต่กินเพิ่นกินแกงขี้เหล็ก อายกล้องแม่นบ่
ไอ้กล้องนั่นแหละ
ครั้งหนึ่งเพิ่นเคยลงอัน Facebook ได้ค่ะเพิ่นดังอยู่ด้วยน่ะ
ที่ว่าล้ำนั่นน่ะ
อ่า
เออ
เออร่ำเลย
คนแชร์ตั้งหลายบ่แม่นลงส่องสาวเสริมเด้เนาะแต่เป็น
ช่องอีหยังนี่ล่ะ
เต้นดีบ่ลูกเต้นดีบ่
ที่ว่าเต้นกับอันอีหยังก็
รถแห่เต้นมารถแห่น่ะ
ลูกลูกก็แพ้วน่ะ
อืม
เออ
แบบว่าแขกเพิ่นมาดูงานจังซี่เพิ่นก็เลยทายเพิ่น
ไม่ได้
ล้ำสุดกับโพงมันอีหยังวะนี่
อืม
เออ
เอาบันเอาบอมโมสิเต้นบ่ รถแห่ก่อนบ่
อืม
นี่โบนมาเลยนี่โบนมาเลย
แม่ กินข้าวให้มันหมดน่ะ
นี่โบนมานะนี่โบนมาเลยเด้อรอแล้วลูกนะ
อันกินบ่หมดนี่มื้อหน้าบ่มากินข้าวน้ำอีก
มากินดีๆดิ
ลองเนี่ยเขาสวยเนาะ
ได้รอคือเด็กน้อยนี่
เออก็
อืม
แซ่บเนาะซีเนาะแกงขี้เหล็ก
แซ่บแล้วจัง
ทางนี้มันไหลไม่เยอะต้นมันเด่นทางขวา
อืม
มันดำทางนี้มันไม่
ให้มาดิ เขาเนี่ย มันเป็นดังอยู่เนี่ย
มา เขาไปเด่นทางขวาทางนั้นที่เขาเห็นทางใต้
ห่วยคันเด้อบ่อยากให้ด่างเด้อบ่เอาสีอันอื่นโลดเว้ยล่ะสีเข้มๆโลด
เอามาใหญ่กินก็รวยแฮะ
ไปเด่นทางขวามองเขาที่เขาน้ำเวลายังเวลาแขกไปมันอ่ะ
กิน ก็รวยแฮะเนี่ย
อายุปะ
เอายี่บ่ บอกมาแล้วเอายายกินลูกไปกินเจ้า
น้ำแขกไปมากเนาะ ไปเขาน้ำทางอันมัน
ไปมัน
ลามาหอยนะ
นั่น น้ำนะ
หอยกินหอยไหม
จัง
เอาอีกมา เอาได้แกงขี้เหล็กบ่
เข้าน้ำ
นี่กินเล็กเดียวไหมมึง
มากินหรอ
แซ่บ
มาแกงขี้เหล็กคือ
คือปูมันเว้ยคือปูมันเหมือนเนี่ย
นี่ ไม่อายุนี่มันมักของ
ไปอัน ไปบุญกฐินนั่นมื้อนั้นอยู่บ้านฝ่าย
ปาน
อืม
แม่ลูกเห็นแม่อ้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
บ้า
คือบ่เป็นแน่
เออก็บ่ไปซั่นเนาะ
คือป้าไปลงร้านไม่อ่อนซะนะ
ไปกับผู้ใด
ไปกับพวกก็แอนเอ้ยอ้อยวะเฮ็ดงานเครื่องมือเสร็จพากันไป
อืม
เอาข่าวมันมานะ
อืมไม่
เออแม่กินเบิร์ดด่าแม่กินเบิร์ดด่า
โอ้ลงหันหลายมันจี
คนหลายไปมื้อนั้นเต้นหน้าฮ้านเต็มหมดแล้ว
ม่วน
อืมแซ่บแซ่บ
มือบนมันบ่มือบน
มาเรา
กันมาค้าไปบ้านอะไรนั่นน่ะ
โอ้บนเราไปเห็น เห็นเรา
แซ่บพี่น้องเลย
อาบอะไรนั่นนะ
นี่หาดีหาดีท่านน่ะหาวันที่สี่ท่านเนาะ
หาที่ซื้อ
หาวันที่สี่ท่านน่ะ
แจ้งบ่ล่ะน่ะเพิ่น
หาที่ซื้อ
หาวันที่สี่เลยของแท้
อืม
ตอบคือบ่มาว่าตอบ
โอ้ตอบไปตีมากัดเจี๊ยบมากัดเด้
บอมลูกไปเอาน้ำไม่เคยเนี่ยไม่เกิดในเขียน
ว่าน้ำแข็งเทสองเทือเลยนะ มัน
อย่างคือเรียกครั้งหนึ่งมาแล้ว
หอยข้าง มันจะออกอย่างอีกเลย
เอาซ่อนจอให้อ่อนดิ
ตัวข้างในบู
เอาจอไหนอ่อน
หอยบิดนี่
ลืมข้าวไปใส่ทั้งสองอันแล้ว
แต่หอยแมลงภู่3 โลร้อย สั่งเหมือนน้ำเหมือนอื่นหมู เออมันต้องจอง สร้างเอาบ่เราสร้างไม่
เพิ่นมาขายบ่หันนะก็เลยซื้อ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ กลมันพลอย
ต้องเอาซ่อนเจาะเอาเรื่อง น้ำมันก็เจาะอยู่
ที่จริงมันไม่แนวจ่อได้แต่ว่ามันหัก หรือว่าเป็นน้ำใบนอกน้ำแข็งเด้
เออเล็บผมนี่
มันก็เลยกรอบ
เล็บผมนี่ต้องเลยเอาซ่อนเจาะ เพราะว่ามันคิด
บ่ที่จริงนอกน้ำแข็งเขาต้องลวกบ่สุกหลาย
มือเห็นงานน่ะ
อันนี้เราเริ่มเน่า
สร้างอันนี้เดี๋ยวนี่ จกรถ
มันจะเริ่ม
จะไปสร้างเสือให้นอกที่ไหนเชี่ยน
มันเจาะหยางบ่
เอามาโลดเสือน่ะ
ใช่บ้าน
ผู้ใดดีก็สูงนะคุณ
ถ้าเป็นสิ่งที่เรามันเจาะหยาง
นี่หัวเลยครับเวลาไปหมอแซ่บปะ แซ่บปะ
เนาะ
แซ่บปะ
มันหอยแข็ง
เอา
เออ หิวแห้งเลยหิวแห้งเลย
อยากกิน
มานี่ก็ได้มานี่ก็ได้
เออนั่งเนี่ยนั่งเนี่ยเออ
เขาไม่ป่ามันอายเมีย
มานั่งนะแม่
มานั่งรถครับมานั่งรถ
เขาไม่ป่ามันได้อายเมียนี่นี่เหรอ
บ่แม่นแกอยากให้ลูกกินก่อน
มันมักเด้ที่มักอย่างที่เล็กเด้
มามาแหละ
คันบ่พอยับยั้งเจ้าของจะเบิ้ลอีกสักสามถ้วยเด้อพี่น้อง
จะเห็นไหม
บ่แม่นะกินให้หมด
รถน้ำหุ่นรถหุ่นบ่แบ่งมาให้แม่แล้วแต่ยัง
ว่าแล้วนะ
แบ่งมาให้แม่
คันแบ่งได้ก็จะเทให้หมดหน้าตักเลย
อันนี้ไม่ย้ายยันอ้วนแล้วล่ะ
คันแบ่งกันได้ก็จะอัน
โอนง่ายบ่
โอนง่ายให้หมดหน้าตัก
ไม่พาแม่ยายไปซื้อชุดใหม่อยู่เนี่ย ไอ้แม่ซื้อของซื้อมาขาย
เบิ่งอยู่ค่ะคันเว้าง่ายก็สิพาไป
ถ้าแม่ซื้อราคากับไม่ป้า
อยู่ราคาบ่
ไม่ป้าจะไป
ไปราคางาม
ก็มีจ้าเอออาจจะซื้อไปเยอะแม่ป้า
ไม่ไปเอาไม้เล่ามัน
เออ
เนาะ
ไป
เขาอยากใส่เป็นอยู่เด้เขาอยากให้เพิ่นตัดให้งาม
เดี๋ยวนี่ก็เลย
สร้างสุด
อยู่บ้านน่ะส่วนมากเขาตัดเอาดิเขาซื้อเป็นเทปเป็นถามาแล้ว
ๆเพราะว่าเขามันบ่มีสัดส่วนของเพิ่นน่ะ
จะใส่บาทยังมาเศร้ามันมีสุดเป็ดเราสร้างตัด
อยากได้อยู่
ใส่กับเจ้าของ
อยู่บ้านเลยก่อนลูกอยู่บ้านก่อน
เขาบาง
ลงมาบางนะครับเลยลงมาบางเลยนะแต่ว่าจะไม่เขียนลงมาบาง
ขายหลวงพระบางไปอีก มันบ่รู้จักหลวงพระบางอีกมัน
มื้อเช้าเห็นขี่มานะ
โอ้
เอาตอนนี้เช้าเด้อ
น้องไผ่น่ะ ที่น้องไผ่ลาไปนะ ผ่านหลวงพระบางไปนั่งเรือข้ามแม่น้ำอีก
พูดน่ะ
บ่ได้ข้ามเรือ
อันนี้
อันนี้ได้ข้ามแม่น้ำเนี่ย
อันนี้ข้ามไหมครับ
เรียกว่าอันนั้นล่ะ
อันนี้น่าจะขึ้นภูเขาเนี่ย เพราะว่าภาคเหนือ
อันนี้ขึ้นภูเขาเนี่ย อันนี้ขึ้นภูเขา
คำว่าภาคเหนือคงจะได้ขึ้นภูเขา
โอ้ แต่ว่าหั่น
เอาละเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อเนี่ยค่ะ กินข้าวบ้านแม่ย่าพี่หลัง
นอนก่อน นอหวาน นอขม
เอิ้นสร้างละกันนี่แหละ พี่น้องครอบครัวป้อง พี่น้องป้องปาย กินเบื้องหลังก็มี กินเบื้องหน้าก็มีเนาะค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ